สวัสดีค่ะทุกคน ประทับใจและทึ่งกับความสวยงามและอยากจะอวดเพื่อนๆค่ะ สวยงามมาก มาเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ
Vad heter det städet här?
Sorrento.
Sevento.
Sorrento.
Sorrento. อ๋อ สถานที่ชื่อ Sorrento สวยงามมากเลยค่ะ นั่งรถนำเที่ยวมาก็มาลงตรงนี้ ทานอาหาร พักผ่อนเสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้คนอาบน้ำค่ะ เออก็มีที่ให้อาบน้ำนะ เหมือนสระเลย เขาทำเหมือนสระเลยอ่ะสระข้างใน ก็ทำเหมือนสระข้างใน ให้อาบน้ำใสหนองแหนงเลย ใสแจ๋วเลย โอ้โหน่าลองอาบ แกบอกว่าเอาชุดว่ายน้ำมาหรือเปล่าอ๋อใครจะรู้ล่ะ ไม่ก็ไม่ได้มาสิคะ อืม เนี่ย อืมน่าเที่ยวมากเลย ทำดีมากเลยนะ น่าที่นั่งอาบแดด โอ้ชอบชอบมากเลยอะ น้ำใสมากเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องว่ายน้ำข้างในเลย ภาพสวยงามเลย โอ้โห กว้างมากเลยอะ กว้างมากเลย ถึงว่าเขายืนดูอะไรก็ชมอะไร สถานที่ ว่ายน้ำอาบแดด โหกว้างมากเลย กว้างมากเลย ภูมิใจมากที่ได้มาที่นี่ สวยงามมาก สวยงามมากเลยค่ะ อิตาลีค่ะ อิตาลี เดินลงบันไดโอ้ย สวยงามจริงๆ ไม่รู้จะ พูดยังไง สวยเกินคำบรรยาย เน็ตไม่แรงไม่เป็นก็จะถ่ายวิดีโอไปด้วย โอ้ยโอ้ยระวัง ลองโอ้ยลองไอ สวยงามมาก ขึ้นคนลงมากมาย คนไหนเดินไวก็แซงก่อน Pass på, det er sånne ting, det er veldig skummelt. Sånne småtrapper innimellom, det er veldig skummelt. มันงามนะงามจริง
Kraften i venstrebeinet mitt.
อือฮึ กำลังเดินไปข้างล่างเดินลงไปเรื่อยๆ
Det er veldig fint på øya. Vi skal i morgen være noen dager, Penn.
Ja, å, så fin! เอ้ย ดีจังเลยได้มาเห็น สวยงามภูมิใจที่ได้มา ลงเข้ามาข้างล่างทีละชั้นค่ะ มันงามมากเลยนะ เดี๋ยวเวลิสน้องพ่อ ฮะ Vi går på enden.
Hæ?
Vi går på enden. Se fra enden. Det er så fin. โอ้ยน่าเที่ยวมากเลยดูเด็กๆเล่นทรายกัน เขามีขอบมีเขตนะ
Hæ?
มีขอบมีเขตให้เด็กๆ ให้ครอบครัว อืมน่าเที่ยวแต่แดดแรงน่าดูเลย แต่เขามีร่มมีบ้านให้ด้วยนะ บ้านนะที่อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ บ้านเล็กๆอ่ะ ไป วิสนู Det er veldig fin.
Mm?
วิสนู โอ้โหสวยงามมากเลยอ่ะ สวยมากๆสวยมากๆ ประทับใจมากๆเลย ที่ได้มาอิตาลีสวยงามนะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย โอ้มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มันแต่คันใหญ่ๆ คิดว่าเขาเช่าหรือว่าเขาเที่ยวนักท่องเที่ยว ไม่รู้นะคิดว่าเช่านะ พามาเป็นตรีประมาณ โอ้แกเดินไว ที่อย่างเงี้ยเดินไว เราจะถ่ายมอเตอร์ไซค์สักหน่อยเดินไวน่าดูเลย ต้องใส่ค่าเช่าอะค่ะ นี่เป็นสถานที่เช่ามอเตอร์ไซค์ ฝั่งแม่น้ำและฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำ เราก็จะเดินไปขึ้นเรือค่ะ หนี หนีมา ขึ้นเรือ แทนที่จะ นั่งรถกับแกคือขาแก ยาวต้องการที่ รถมันสั้นเกิน เบาะมันเล็ก นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นี่เขาจะรอรถบัส กำลังจะไปซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วขึ้นเรือกลับบ้าน ด้วยตัวเอง คุณลุงยืนรอคิวซื้อตั๋วค่ะ ตั๋วขึ้นเรือเพื่อที่จะไปเขาเรียกว่า อมานฟี เที่ยงสิบห้า และตอนนี้ก็เที่ยงสิบค่ะ เที่ยง เที่ยงห้านี่มันเที่ยงสิบแล้วนี่นะ โห ต้องรออีกแล้วนะคุณลุงจะเดินไปเดินมาเพราะว่าคนไม่รู้ทาง ก็พอดีไปเจอคนที่จะไปที่เดียวกันค่ะ เราก็เลยตามเข้าไป จะไปเรือ ลำเดียวกัน
Så går det en båt til Napoli klokka fem ifra Amalfi.
ขอกาแฟ
Ja.
สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เรากำลังจะเดินไปที่เรือไปที่ ท่าเรือเพื่อที่จะนั่งเรือไปที่ที่เรา คือยังไม่ถึงที่อยู่ จะไปจอดที่หนึ่งก่อนที่จะไปที่เราอยู่นะคะ จะไปเปลี่ยนเรืออีกครั้งหนึ่ง สวยงามมากเลย เดินไกลเหมือนกันนะ แต่ก็ ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย เดินไปเรื่อยๆค่ะ แดดร้อนเหงื่อออก ก็เลยต้องเอาผมขึ้นเปียกเหงื่อเปียกผมเปียก <laughs> คิดว่าคงรออยู่ตรงนี้ในร่มอ้าว เดินอีกมันไม่ใช่ตรงนี้นี่นะ <laughs> เรือใหญ่เหมือนกันค่ะ แล้วก็
Opp eller nede?
ต่อคิว เรือลำนี้ที่เราจะไปกัน
Det går ganske fort bortover. Det er ikke noe behagelig å sitte ute, tror jeg.
โอ้สงสัยขับไว
Det er ikke behagelig å sitte nede heller.
ใส่เป็นเรือที่ขับไปนั่งชั่วโมงหนึ่ง ก็จะไปจอดที่จุดหมายที่เราจะไปค่ะ คนขึ้นเยอะ คนขึ้นตลอด เต็มทุกลำ ขึ้นเรือแล้วค่ะทุกคน ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวชมวิว ไม่รู้จะได้วิวหรือเปล่า นั่งเรือข้ามฟากก็ประมาณเอ่อ หนึ่งชั่วโมง แต่ว่ากระจกมันไม่ใส มันเลยถ่ายดูมัวนะคะ อย่าโทษกล้องนะคะ โทษกระจกโอ้ยเรือคน คนเยอะมากค่ะบนเรือเนี่ย ด้านหลังเป็นเสียงเข้า ดูบรรยากาศนะคะ สวยงามมาก เรือเยอะมากเลยค่ะ